คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็เข้าสู่หน้าหนาวกันแล้วค่ะแหมอากาศนี่เย็นสบายเหลือเกิน แต่ว่าสาวๆแบบเราสิคะยังมีปัญหาตามมาไม่หยุดไม่หย่อนค่ะ ก็คือในเรื่องของผิวกายของเราที่มันแห้ง แล้วก็ขาดความชุ่มชื้นนั่นเองค่ะ แม้จะหามอยเจอไรเซอร์แบบว่าเข้มข้นเนี่ยก็ไม่ไหวค่ะเหนอะหนะแล้วยังไม่ซึมอีกต่างหาก แต่ถ้าเกิดจะไม่ทาแบบมอยเจอไรเซอร์เลยเนี่ยก็คงเอาไม่อยู่กับหน้าหนาวแบบนี้ค่ะ วันนี้ขวัญมีนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่จะทำให้คุณนั้นมีผิวที่ชุ่มชื้นที่สำคัญนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะอีกต่างหาก แต่จะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับแขกรับเชิญในรายการของเราค่ะ ขอต้อนรับคุณชนทิชามหัฒนารักษ์เจ้าของผลิตภัณฑ์แคทเธอรีนค่ะ คุณชนทิชาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห พูดถึงแคทเธอรีน ถือว่าเป็น
ค่ะ
product ที่ทุกคนเนี่ยรู้จัก มีชื่อเสียงมานานมากแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นตัวปกปิดผมขาว
ค่ะ
นะคะ นอกจากนั้นมีอะไรเกี่ยวกับในส่วนของแคทเธอรีนอีกไหมคะ
ค่ะ ก็เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเส้นผมที่คุณขวัญได้ได้กล่าวมานะคะ ก็มีตัวครีมปิดผมขาวนะคะ ซึ่งก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของพวกเราที่ผู้สวนะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ค่ะ
ก็คืออยู่ทำให้เราเนี่ยสวยยั่งยืนยาวนานเลยนะคะสิบเอ็ด
ค่ะ
ปีการันตีถึงชื่อเสียง การันตีถึงคุณภาพประสิทธิภาพของแคทเธอรีนมามากพอเลย
ค่ะ คิดว่าเรามั่นใจค่ะ
นะคะ
ว่าเราเป็นผู้นำในตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นสมุนไพรนะคะ
อืม
คือเป็นความงามจากสมุนไพรและพืชธรรมชาติ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเห็นคุณชนทิชาเนี่ยจะต้องการันตีได้ถึงความปลอดภัยความสวยอย่างยั่งยืน
ค่ะ
เพราะว่าดูเห็นตรงนี้นี่สวยมากเลยนะคะ ผิวนี่สวยมาก
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเห็นบอกว่าวันนี้มาให้ข้อมูลกับเรา แล้วก็มาแนะนำเรื่องราวดีๆ ถามก่อนว่าผิวหนังของคนเรานี่มันสำคัญยังไงคะคุณชนทิชา
ค่ะ สำคัญมากค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีผิวหนังเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเราไม่มีอวัยวะที่จะปกคลุมอวัยวะต่างๆภายในร่างกายเรานะคะ
อืม
สิ่งแรกเลยก็คือผิวหนังก็จะช่วยปกคลุมอวัยวะภายในของร่างกายเรานะคะ
ค่ะ
ผิวหนังก็จะช่วยปกปิดเกี่ยวกับเรื่องความร้อนความหนาวนะคะ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของการรับรับความรู้สึกนะคะและผิวหนังก็ยังเป็นชั้นที่กักเก็บวิตามินดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นที่ระบายของเสียออกจากร่างกาย
อ
และขณะเดียวกันืก็จะเป็นด่านหน้าในการรับสารที่จะเป็นสารอาหาร
ม
แล้วก็สารที่จะเป็นประโยชน์กับร่างกายคือออกซิเจน
โอ้โฮฟังดูแล้วนี่สำคัญมากเลยนะคะ คนเรานี่ไม่มีผิวหนังไม่ได้เลย แล้วเราก็จะดูแลแบบทิ้งๆขว้างๆเขาไม่ได้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
แต่ว่าค่ะ
ผิวหนังเนี่ยคือเราตื่นขึ้นมาเราก็ต้องเจอผิวหนังเราก่อนเป็นสิ่งแรกเลยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะทิ้งขว้างไม่ได้
ค่ะ แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีสาเหตุที่ทำให้ผิวหนังเนี่ยเสียหายหรือว่าทำให้เสื่อมสภาพเยอะมาก หนึ่งในนั้นก็คืออากาศหนาวอย่างที่ขวัญได้บอกคุณผู้ชมด้านเดอตอนต้นแล้วนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมีสาเหตุอะไรอีกไหมคะที่ทำให้ผิวหนังเนี่ยเสียหายหรือว่าเสื่อมโทรมลง
ใช่ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของอายุเนี่ยที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เราผิวหนังของเราเนี่ยเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลานะคะ ผิวหนังเนี่ยไม่ได้บอกว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขค่ะ จากตอนที่เราเด็กๆเนี่ย
อืม
เป็นทารกจนกระทั่งเราโตเป็นวัยผู้ใหญ่ แล้วจนกระทั่งเราเข้าสู่วัยชราเนี่ยผิวหนังของเราเนี่ยก็จะเสื่อมสภาพไปตามอายุ
นอกจากอายุแล้วเนี่ยยังมีปัจจัยอื่นๆไหมคะ
อ๋อแน่นอนค่ะ อารมณ์และความเครียดนะคะ จะเห็นว่าเวลาที่เรามีความเครียดเนี่ยบางคนบอกว่าเครียดจนหน้าเขียวเลยแต่ที่จริงแล้วคือหน้าเราหมองคล้ำนะ
อืม
ผิวก็จะหมองคล้ำไปด้วยนะคะ
ค่ะ
การขาดการบำรุงที่อย่างที่คุณขวัญได้พูดเมื่อตอนต้นเนี่ยค่ะว่าเราต้องดูแลนะคะ บางคนอาจจะไม่มีเวลาหรือว่าด้วยปัจจัยอะไรตามแต่เนี่ยที่ทำให้ขาดการบำรุงผิวก็จะทำให้ผิวเสื่อมโทรมไป
อืม
อีกประเด็นนึงก็คือการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมาะสมนะคะ เช่นว่าบางคนเนี่ยมีผิวมันนะคะแต่ก็ไปเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับคนผิวแห้งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยผิวพรรณของผิวของเราก็จะได้รับสารอาหารที่ไม่ไม่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อีกอันหนึ่งคือเป็นสิ่งที่เราจะหลีกเลี่ยงได้คือการพฤติกรรมนะคะ เช่นการสูบบุหรี่หรือการนอนดึกนะคะ หรือว่าการออกแดดโดยที่ไม่ดูแลระมัดระวังนะคะ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่เราอยู่ในเมืองเนี่ยเราก็ได้รับสารมลพิษโดยเฉพาะจากควันรถยนต์นะคะ
อ
หรือว่าพวกไอระเหยของสารอันตรายต่างๆนะคะ
ืม
ที่เราได้รับเข้าไปทุกๆวันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันสุดท้ายคือการที่เราได้รับสารอาหารไม่เพียงพอนะคะ ก็คือเรื่องของการรับประทาน
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จะช่วยทำให้เกิดจากภายในนะคะ
อืม
ที่ทำให้เราผิวเราเปล่งปลั่งนะคะ หรือบางบางคนก็จะบอกว่าให้ทานมะเขือเทศสิคะทานแตงกวาสิคะ
ค่ะ ขวัญทานแล้วค่ะไม่ช่วยอะไรสักเท่าไหร่เลยค่ะมันชุ่มชื้นขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบดีแบบเห็นได้ชัด
ค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณขวัญจะได้เห็น
อ๋อจริงเหรอคะ
ค่ะ
แหมฟังดูเนี่ยหลากหลายสาเหตุหลากหลายปัจจัยเหลือเกินบางปัจจัยเนี่ยเราสามารถที่จะแก้ไขหรือหลีกเลี่ยงได้แต่บางปัจจัยเราเลี่ยงไม่ได้ค่ะเราหยุดไม่ให้แก่ไม่ให้อายุเราเพิ่มขึ้นไม่ได้หรือว่าหยุดสภาพแวดล้อมที่จะไม่ให้มันเป็นพิษอย่างเงี้ยไม่ได้ทีนี้ต้องถามแล้วล่ะค่ะว่าแล้วจะมีวิธีการในการดูแลรักษาผิวหนังของเรายังไงที่จะแบบว่าใสปิ๊งแบบคุณชลธิชาแบบนี้ล่ะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ความภาคภูมิใจของแคทเธอรีนเรานะคะ ที่จะนำเสนอ Aromatic Moisturizing Milk เนี่ย ซึ่งเป็นการปรนนิบัติผิวชั้นสูงนะคะ
ค่ะ
คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ
อืม เป็นตัวนี้เลยอุ๊ยแพ็กเกจสวยมากน่าใช้มากขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะตัวนี้นะ Aromatic Moisturizing Milk เนี่ยค่ะมันดียังไงคะต่อสภาพผิวของเรา
ค่ะ แน่นอนนะคะ ก็จะให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะ โดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาวนะคะ ที่อากาศหนาวขึ้นเนี่ย แล้วก็ผิวเราแห้งเนี่ย
ค่ะ
ให้ความชุ่มชื้น เติมความนุ่มนวลให้กับผิวนะคะ ช่วยให้ผิวเรามีความยืดหยุ่นนะคะ
อืม
ก็ทำให้เรารู้สึกผิวเราเปล่งปลั่งขึ้นนะ
ค่ะ
ช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยนะ หรือว่าริ้วรอยแก่ก่อนวัยนะคะ ทำให้เรารู้สึกสดชื่น สบาย แล้วก็ผ่อนคลาย
อืม
มีความสุข และขณะเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
ก็ให้เรามีกลิ่นให้ผิวกายหอมนะคะ ชวนหลงใหล
อืม โอ้โหคุณผู้ชมคะเมื่อกี้เนี่ยจับไปแป๊บเดียวแต่ว่าพอวางแล้วเนี่ยค่ะกลิ่นยังติดมืออยู่เลยกลิ่นหอมมากตรงนี้เนี่ยค่ะนอกจากจะช่วยในการบำรุงผิวพรรณแล้วยังให้กลิ่นหอมเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ สิ่งแรกเลยคือเรามีน้ำมันมะพร้าวนะคะ ซึ่งน้ำมันมะพร้าวเนี่ยก็จะให้ความชุ่มชื้นเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่เป็นธรรมชาตินะคะ น้ำมันงานะคะ เรารู้คุณสมบัติของน้ำมันงากันมาเยอะ เราก็เอาตัวความพิเศษของน้ำมันงาซึ่งมีกรดไขมันที่จำเป็นต่อผิวนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็น้ำมันแมคคาเดเมียนะคะ น้ำมันแมคคาเดเมียเนี่ยเป็นกรดไขมันที่ร่างกายเราที่ต้องการใช้นะคะ
อ๋อ
แล้วก็วิตามิน อี นะซึ่งวิตามิน
ค่ะ
อี เนี่ยจะลบรอยเหี่ยวย่นนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้บาดแผลที่เราเกิดขึ้นเนี่ยลบเลือนบาดแผลที่เราเกิดขึ้น นอกจากนี้แล้วนะที่คุณขวัญบอกว่ามีกลิ่นหอมเนี่ยนะคะก็คือมาจากสารสกัดจากดอกกุหลาบนะคะ
อ๋อ
ซึ่งจะทำให้เราได้กลิ่นหอมทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะคะ ก็เป็น
ค่ะ
อโรมาเทอราปีชนิดหนึ่งนะคะที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่นเบิกบาน
โอ้โฮ ครบเซตเลยนะคะ นอกจากช่วยบำรุงแล้วยังช่วยบำบัดผ่อนคลายอีกต่างหาก อย่างนี้เนี่ยขวัญชักอยากทราบถึงวิธีการใช้แล้วค่ะ เห็นบอกว่าวันนี้เนี่ยจะนำผลิตภัณฑ์มาสาธิตให้กับเราดูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการสาธิตในการใช้ตัว Aromatic Moisturizing Milk กันแล้ว ตื่นเต้นจังเลยค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้ขั้นตอนแรกนี่ต้องทำยังไงก่อนคะ
ค่ะขั้นตอนง่ายๆค่ะเอ่อหลังจากอาบน้ำแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะชโลมด้วยตัว Aromatic Moisturizing Milk เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ลงลงบนมือ
อ่า
นะคะ
สาธิตเลยนะคะ เดี๋ยวขวัญขอถอดกำไลก่อน
สาธิตเลยค่ะ
อ่า อุ้ยอุ้ยนี่ค่ะ อ่ะค่ะ
ค่ะนะคะเอ่อจะจำลองเหมือนว่าน้องขวัญเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ
ค่ะ
ค่ะมือก็จะเปียกอยู่เนี่ยนะคะ
โอ
แล้วก็
้ ค่ะ
อ่านะคะเอามือเราก็จะเปียกอยู่เราก็จะเอาตัวนี้เนี่ยนะคะ
อ๋อ บีบลงไปในขณะที่ตัวเปียกเนี่ยเหรอคะ
ค่ะแล้ว ใช่ค่ะแล้วก็เอามือเอ่อถูนะคะค่ะเห็นไหมคะเป็นนมขึ้นมา
อ๋อ อุ๊ยอุ๊ย
แล้วแล้วก็หนู
ค่ะ
แล้วคุณขวัญก็ทาไปเลยค่ะนวดไปเลยค่ะ
แล้วก็ทาเลย อุ๊ย นุ่มมากเลยค่ะ แล้วก็ได้กลิ่นหอมอ่อนๆด้วยอะค่ะ
ค่ะดูนวดไปเท่าที่หนูต้องการเลยนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ่ะ พอนวดเสร็จแล้ว ตามที่เราต้องการเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ
ค่ะเอ่อเราก็จะนวดไปตั้งแต่ตัวจนกระทั่งถึงขานะคะเสร็จแล้วเราก็เช็ดตัวให้แห้ง
อืม ค่ะ
นะคะแค่นี้แหละค่ะจบจบขั้นตอน
อืม แล้วก็คือก็ต้องเช็ดด้วยผ้าหรือว่าล้างออกหรือว่ายังไงคะ
ก็ใช้ผ้าขนหนูที่เราที่ผ้าขนหนูที่เราเอ่อเช็ดตัวนี่แหละค่ะ
อ๋ อ ค่ะ ผ้าที่เราเตรียมมานี่แหละค่ะเช็ดเลย
ก็ หาผ้าขนหนูผ้าขนหนูที่เราเช็ดตัวนั่นแหละค่ะเราก็ซับตัวนะคะก็เหมือนเหมือนปกติที่เราอาบน้ำเสร็จเราต้องเช็ดตัวนะคะเพราะว่าขณะนี้เนี่ยตัวบำรุงตัวที่บำรุงผิวที่ปรนนิบัติผิวเนี่ยในในองค์ประกอบของตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยได้ซึมเข้าสู่ผิวแล้วนะคะแล้วก็เป็นการซึมเข้าสู่ผิวตรงนี้เนี่ยก็จะเพียงพอสำหรับที่จะปกป้องผิวเรานะคะไม่ทำให้เหนอะหนะนะคะหลังจากที่คุณขวัญอาบน้ำเสร็จเช็ดตัวเสร็จก็แต่งตัวได้เลยนะคะ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ แล้วไม่ล้างออกงี้จะไม่คันไม่ระคายเคืองไม่แพ้เลยเหรอคะ
ไม่ค่ะเพราะว่าหลังจากที่เราอาบน้ำเนี่ยรูขุมขนเราจะเปิดนะคะที่เรานวดไปเนี่ยมันก็จะซึมเข้าสู่ชั้นใต้ผิวชั้นผิวหนังชั้นชั้นลึกลงไปนะคะเพราะฉะนั้นมันจะไม่ออกมาทำให้เรารู้สึกเหนอะหนะนะคะ
อืม ค่ะ รวมถึงตัวส่วนผสมเองที่ทำมาจากธรรมชาติแท้
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยหรือเปล่าที่จะทำให้เราไม่ระคายเคืองไม่แพ้
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห ผิวแบบนุ่มมากเลยค่ะคุณผู้ชม
นะคะแล้วก็ยังจะหอมไปตลอดทั้งวันนะคะ
ค่ะ โอ้ย เดี๋ยวเราสำ เอ่อ จะให้เห็นถึงความแตกต่างของแขนทั้งสองข้างนะคะว่าแตกต่างยังไง ดูสิคะ แขนข้างบนนี่คือไม่ได้ใช้ตัวผลิตภัณฑ์
ค่ะจะเห็นว่า
จะไม่ชุ่มชื้นเท่าข้างล่าง
จะรู้สึกว่ามีผิวจะชุ่มชื้นนะคะแล้วก็อ่อนนุ่ม
ที่สำคัญ โอ้โห กลิ่นหอมมากด้วยนะคะ ชอบมากเลยนะคะ อ่ะ ได้เห็นวิธีการใช้กันแล้วนะคะ ก็ยังมีเรื่องราว เกี่ยวกับรายละเอียดของตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมคะขวัญเห็นแล้วเนี่ยทึ่งมากกับวิธีการทำงานของ Aromatic Moisturizing Milk นะคะเห็นว่าเนี่ยเขาบำรุงได้ซึมซับถึงรูขุมขนแบบเหมือนให้อาหารผิวเลย
ค่ะ
ใช่ไหมคะคุณชนทิชา
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เห็นบอกว่าหน้าหนาวเนี้ยนอกจากตัวผลิตภัณฑ์ที่เมื่อสักครู่นี้เราได้ชมการสาธิต ยังมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เวลาหน้าหนาวเนี่ยบางครั้งเราไปอาบน้ำเนี่ยนะเราก็จะรู้สึกว่าโอ้ยไม่อยากเลยเพราะอากาศมันหนาวนะคะแล้วจะให้เราขัดตัวให้สะอาดเนี่ยยิ่งลืมไปเถิดนะคะ
ค่ะ หืม ค่ะ
เอ่อเราก็รู้ใจสาวๆนะคะว่าสาวๆเนี่ยต้องการให้ผิวผ่องนะคะก่อนที่เราจะมีการปรนนิบัติผิวนะคะ
ค่ะ
ค่ะจะขอแนะนำนะคะตัวธนาคาร Shower Gel and Body Scrub ค่ะตัวนี้นะคะที่จะใช้ในการขัดผิวได้ได้ประจำทุกวันนะคะทำให้ผิวสะอาดนะคะแล้วก็กำจัดเซลล์ผิวที่ที่แห้งเสียแห้งตายไปแล้วนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ปรนนิบัติผิวตามที่เราได้ชมการสาธิตเมื่อกี้นะคะด้วย
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
Aromatic Moisturizing Milk ค่ะ
อืมแล้วเราใช้ตัวไหนก่อนคะใช้ตัว Shower Gel and Body Scrub นี้ก่อนหรือว่าใช้ตัว Aroma Aromatic ก่อน
ค่ะใช้ตัว Shower Gel and Body Scrub นี้ก่อนนะคะขัดผิวเซลล์ผิวที่ตายนะคะเพื่อที่จะให้เราจะได้ผลัดเซลล์ผิวใหม่นะคะ
ค่ะ อืม
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเมื่อมีเมื่อเซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ยออกไปเราก็จะใช้ตัว Aromatic Moisturizing Milk ตัวนี้นะคะบำรุงผิว
ค่ะ อ๋อค่ะเข้าใจแล้วคือขั้นตอนแรกก็คือทำความสะอาดให้ร่างกายของเราสะอาดแล้วก็ขัดพวกเซลล์ผิวที่ตายแล้วหลุดรอดออกไปหลังจากนั้นเนี่ยเข้าสู่ขั้นตอนการบำรุงเพื่อที่ว่าการบำรุงเนี่ยจะได้เข้าซึมได้ลึกขึ้น
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ลึกล้ำขึ้นนะคะ
อ๋อ ค่ะเพราะไม่อย่างงั้นเนี่ยถ้าเราไม่ขัดออกเนี่ยตัวนี้มันอาจจะไม่ได้ซึมเข้าไปมากเท่าที่ควร
ค่ะ ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
โอ้โฮฟังดูแล้วนี่โอ้โฮถือว่าเป็นขั้นตอนในการปรนนิบัติบำรุงในการปกป้องผิวที่แบบว่าตั้งแต่ต้นจนจบเลยใช้ระยะเวลาไม่นานเลยใช่ไหมคะ
ไม่นานหรอกค่ะเพราะว่ายังไงทุกวันเราต้องอาบน้ำอยู่นะคะเราเพียงแต่แค่ว่าเราเพิ่มขั้นตอนของการที่อาจจะขัดเนี่ยเข้าไปเออจริงๆแล้วเวลาที่เราขัดไปเราก็มีความสุขนะคะเพราะเราได้ดูแลตัวเราเองนะคะขัดไปแล้วก็ร้องเพลงไปเนี่ยมีความสุขมากเลยค่ะ
ค่ะ อืม อารมณ์เหมือนเข้าสปาแทนที่ว่าจะต้องไปเสียเวลาเสียเงินเยอะๆรถติดให้แบบอารมณ์เสีย
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
เราทำอยู่ที่บ้านก็ได้เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยคือทำจากสเอ่อทำจากสมุนไพรธรรมชาติแล้วก็มีกลิ่นของความเป็นสปาเอ่อสปาบำบัดด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะโอ้โฮน่าสนใจแต่ว่าแอบกระซิบถามนิดหนึ่งค่ะเห็นประสิทธิภาพแบบว่าเห็นด้วยตาของตัวเองแล้วเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ยราคาล่ะคะคนจะสู้ไหวไหมยิ่งช่วงนี้ใช่ไหมคะต้องเตรียมตัวเก็บเงินไปเที่ยวปีใหม่แล้วอะค่ะ ถ้าเกิดจะซื้อไปเป็นของขวัญของฝากจะลำบากใจไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะสามารถหาซื้อได้ที่ร้านสมุนไพรทั่วประเทศนะคะเดอะมอลล์นะคะแล้วก็ร้านเลมอนฟาร์มค่ะ
อืมซื้อได้ตามที่ที่บอกมาเลยแต่ว่าถ้าวันนี้อยากจะติดต่อผ่านทางคุณชนทิชาเนี่ยจะได้โปรโมชันพิเศษไหมคะ
ใช่ค่ะ อ๋อแน่นอนค่ะวันนี้ถ้าสั่งซื้อในรายการในวันนี้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่โชว์อยู่ด้านล่างนี้นะคะ
ค่ะ
เอ่อนอกจากท่านจะได้รับ Aromatic Moisturizing Milk ขวดนี้แล้วในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
อืม เดี๋ยวนะนี่คือสองร้อยห้าสิบเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้นี่ขวัญคิดว่าเป็นหลายพันนะคะสองร้อยห้าสิบเองเหรอคะ
ค่ะ ค่ะแคทเธอรีนเรานอกจากบอกว่าให้ความงามกับ สาวๆแล้วนะคะ เราก็ยังเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจกับเพื่อนกับสาวๆด้วยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราทราบว่าขณะนี้เนี่ยทุกคนมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะทำสินค้าออกมาเนี่ยให้ประชาชนสามารถที่จะซื้อหาได้โดยง่ายค่ะ
ขวดนี้นี่ สองร้อยห้าสิบ โปรโมชั่นวันนี้นี่คือยังไงคะ
ใช่ค่ะ วันนี้เนี่ยเราอยากให้สาวๆเนี่ยได้ปรนนิบัติผิวเนี่ยให้ครบเต็มสูตรเลยนะคะ ก็คือถ้าท่านโทรมาสั่งซื้อในวันนี้นะคะ
ค่ะ
เราจะ
อ่า เดี๋ยวขวัญถือตัวนี้ให้
แถมธนาคาร Shower Gel and Body Scrub ขวดนี้นะคะ
ค่ะ
ให้ทุกท่านฟรีนะในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
เดี๋ยวนะคะ แถมฟรีเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เหมือนกับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยตัวนี้นี่มูลค่าเท่าไหร่คะ
ถูกต้องค่ะ เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบ โอ้โห แบบคำนวณยังไงก็ถูกแบบคุ้มมาก คือแบบตื่นเต้นมากเลย
ค่ะ
นี่นะคะ คือขวดนี้ สองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
โทรมาฟรีนี้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ
ค่ะ
ถ้าท่านสั่งเข้ามาในวันนี้เนี่ยนะ สามสิบ ท่านแรกเนี่ยนะ ท่านจะได้รับเป็น gift set นะคะ เป็น gift set ลักษณะนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งในช่วงที่จะใกล้ปีใหม่เนี่ยนะคะ ก็อยากให้สาวๆเนี่ย
ค่ะ
ได้มีโอกาสซื้อไปฝากให้คนที่เรารักนะคะ จะเป็นคุณแม่หรือว่าคุณพี่นะคะที่เรารักเขานะ
อ๋อ ค่ะ
อยากให้เขามีผิวพรรณสวยเหมือนเราเนี่ยค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมคะ วันนี้มีโปรโมชั่นที่ทุกคนเนี่ยห้ามพลาดเลยเด็ดขาด เพราะว่าเซตนี้นะคะ ก็คือ Aromatic Moisturizing Milk นะคะ ซื้อคู่กับตัว Shower Gel and Scrub เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ปกติแล้วตัวเนี้ย สองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ส่วนตัว Shower Gel นี่คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่วันนี้ทั้งคู่
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบ พร้อมแบบหีบห่อที่พร้อมที่จะเป็นของขวัญในเทศกาลสำคัญสำคัญคริสต์มาสปีใหม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือว่าจะเก็บเอาไว้วาเลนไทน์ต่อก็ได้
ได้ค่ะ
นะคะเป็นเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองเท่านั้นเลย เพราะฉะนั้น สามสิบ สายแรกย้ำเบอร์อีกทีดีไหมคะว่าจะโทรเข้ามาที่เบอร์อะไร
ค่ะ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ เก้า สี่ สาม ศูนย์ ห้า ถึง เจ็ด ต่อ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สาม และ สอง หนึ่ง สี่ หรือฮอตไลน์สายด่วนนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หก
ให้แค่ สามสิบ สายแรก เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ชมรายการของเรานะคะ
ค่ะ
อยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้บอกเลยว่าคุ้มมาก เหมือนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็รีบโทรกันเข้ามานะคะ สามสิบ สายเท่านั้นค่ะ ท้ายนี้ค่ะคุณชนทิชามีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่ทางบ้านไหมคะ
ค่ะ ก็อยากจะฝากคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะว่าแคทเธอรีนเราก็ยังคงอยู่เคียงข้างคุณผู้ชมเสมอนะคะ ในเรื่องของความงามจากสมุนไพรและพืชธรรมชาตินะคะ และเรายังจะเอ่อเป็นการนำเอาเทคโนโลยีมาผสมผสานกับสมุนไพรนะคะ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่ออกมาเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจกับทางผู้ชมทุกท่านนะคะ นอกจากนี้แล้วแคทเธอรีนเรายังมีผลิตภัณฑ์ซีรั่มบำรุงผมป้องกันผมร่วงนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของแคทเธอรีนทุกตัวเนี่ยปราศจากสารเคมีอันตรายนะคะ และเรายังได้รับการรับรองมาตรฐานจาก อย. และกระบวนการผลิตก็ได้รับรองมาตรฐาน จี เอ็ม พี ทุกตัวค่ะ
โอ้โห เพราะฉะนั้นก็คือคุณผู้ชมมั่นใจกับความปลอดภัยที่สำคัญในประสิทธิภาพของแคทเธอรีนที่อยู่เคียงข้างคนไทยมายาวนานกว่า สิบเอ็ด ปีอีกด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณชนทิชาที่ให้เกียรติมาร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูลดีๆกับเราขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ